เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันที่ข่าวแรกเลยครับตำรวจทางหลวงมีการสกัดจับรถกระบะนะครับลักลอบขนแรงงานเถื่อน สิบเอ็ด คนครับรับสารภาพว่าได้ค่าจ้างแบบเหมานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้มีการออกตรวจสภาพการจราจรและป้องกันเหตุนะครับอาชญากรรมบนถนนสายนะครับทางหลวงนะครับสาย สามสี่เจ็ด นะครับอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืน สามสิบ นาทีจากนั้นก็พบรถกระบะนะครับยี่ห้อ Isuzu D-Max เนี่ยสีขาวขับผ่านมาด้วยความเร็วสูงนะครับและก็สังเกตเห็นว่าบริเวณยังมีผ้าใบสีดำเนี่ยปิดบังนะครับด้านหลังรถด้วยแล้วก็มีน้ำหนักของรถเนี่ยมากกว่ารถปกตินะครับคาดว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าเมืองนะครับผ่านมามายังถนนทางหลวง สามสี่เจ็ด สายในอยุธยามหาราชนะครับจนกระทั่งเห็นรถคันดังกล่าวต้องสงสัยขับผ่านเข้ามาในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลน้ำเต้าอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ส่งสัญญาณไฟกระพริบสีแดงแล้วก็ส่งสัญญาณเสียงรวมกับถึงการพูดออกคำสั่งนะครับผ่านไมโครโฟนโดยให้รถคันดังกล่าวเนี่ยหยุดนะครับแล้วก็แม่หลังจากนั้นรถคันนี้ไม่หยุดก็ต้องนำเอารถบรรทุกหกล้อเนี่ยมาปิดกั้นทางนะครับเพื่อสกัดรถกระบะคันดังกล่าวพร้อมกับส่งสัญญาณให้หยุดนะครับจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปแสดงตัวและทำการตรวจค้นก็พบนายธีรพัฒน์นะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับนะครับภายในรถยังพบแรงงานต่างด้าวนะครับชาวเมียนมานะครับจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คนเป็นชาย แปด แล้วก็หญิง สาม นะครับอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนอนซุกซ่อนอยู่บริเวณท้ายกระบะโดยมีสแลมกันแดดนะครับสีดำเนี่ยปกคลุมนะครับนะเพื่อปกปิดนะครับแล้วก็ซ่อนเร้นนะครับแหมเขาเรียกว่าตบสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจจากการตรวจสอบนะครับทั้งหมดนะครับไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางแต่อย่างใดจากการสอบถามครับนายธีรพัฒน์คนขับเนี่ยรถกระบะนะครับเล่าว่าอย่างนี้ครับว่าเพิ่งทำงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยติดต่อมาบอกให้ไปรับแรงงานต่างด้าวบริเวณริมถนนทางหลวงที่สิบเอ็ดใกล้กับแยกวังงิ้วนะครับอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรและก็ไปส่งที่ปลายทางบริเวณปั๊มน้ำมัน พี ที ที นะครับของอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยจะได้ค่าจ้างแบบเหมาจ่ายครับ ห หมื่นห้าพัน บาทต่อครั้งนะครับตนเองก็เลยตัดสินใจครับไปขอยืมรถของพ่อตาเนี่ยออกมารับแรงงานต่างด้าวในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อที่จะนำแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยไปส่งบริเวณริมถนนนะครับในพื้นที่อำเภอบางปะหันแต่ว่าแม่ไม่ถึงติดที่หมายนะครับแล้วก็ไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกจับกุมเสียก่อนทางด้านตำรวจของทางหลวงอยุธยาร่วมกับตำรวจของภูธรมหาราชนะครับแม่นี่ต้องบอกแม่มาจับได้แบบนี้ก็นะเสียท่าสิครับส่วนเงินนะครับนี่ก็ทางเจ้าตัวเนี่ยทางนายธีรพัฒน์ก็พูดอย่างนี้ครับว่าเงินที่ได้เนี่ยจะนำไปใช้นะครับกับชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหานะครับกับคนขับเนี่ยนะที่หนึ่งเนี่ยนะเขาก็มีหนึ่งนะครับก็รู้นะครับว่าเป็นคนต่างด้าวให้เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายโดยให้ที่พักแล้วก็ซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือประการใดๆก็ตามแต่นะครับเพื่อให้บุคคลต่างด้าวเหล่านี้พ้นจากการจับกุมแล้วก็ข้อหาที่สองขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นนะครับรวมไปถึงขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานก็แหมถูกนำตัวส่งนะครับส่วนแรงงานต่างด้าวทั้งหมดก็ถูกตั้งข้อหานะครับว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยทั้งหมดถูกควบคุมตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนนะครับของสภ.เมืองนะครับมหาตำรวจภูธรนะครับมหาราชอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับ
เกือบถึงเขตพิษณุโลกครับไอ้อะไรวังงิ้วอะไรก่อนถึงวังงิ้วไปเลยตากฟ้าไปไม่เท่าไหร่
อืม แล้วขนมากี่คนน่ะ
สิบเอ็ดครับผม
ฮะ
สิบเอ็ดครับ
อืมเอ็ด
เด็ก เด็กหนึ่งครับ
อืมค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยคนเนี้ย
เหมาครับเหมาเที่ยวครับ
เหมาเหมาเท่าไหร่
หมื่นห้าครับผม
เหมาหมื่นห้า
ครับผม
แล้วไปส่งที่ไหนอ่ะ
ก็บางปะหันเนี่ยครับ
ประมาณแถวไหนอ่ะ
ข้างป่าครับผม
ข้างป่า
ครับผมข้างทางครับ
อืม แล้วรู้คนจ้างไหม
ไม่รู้ครับมารับงานต่อจากเพื่อนมาอีกทีครับ
อ๋อรับออกไปรับเป็นแม่ทอดทอดเหรอ
ครับผมเพื่อนติดต่อมาให้ครับ
อืมติดต่อมา ทำมาอีกครั้งละ
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรก
ครับผม
มาช่วงมาจากฝั่งนู้นกี่โมง
มาประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ
อ่าแล้วมายังไงเดินทางมายัง
เดินทางมาค่ะ
อ่า
ก็ ก็จะมาทำงาน
อยากมาหางานทำ
อยากมาหางานทำค่ะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราก็อยู่ไม่ได้เลยค่ะ ที่บ้านเราก็เพราะว่ามันอยู่ยากลำบาก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
การสู้รบกันครับ
อา มีการสู้รบกันแล้วก็
มันมีการสู้รบกัน
ยังไงอะ ถ้าเราไม่หนีเขาก็จะลา จับเราไปเป็นทหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราต้องมี พ่อแม่ต้องเลี้ยงดู อ่า มีลูกด้วย
อืม
เราเคยไปทำงานในประเทศไทย
ค่ะ
ก่อนเคยมาถูกต้องใช่ไหม
ก่อนเคยมาถูกต้องค่ะ
ครับ
แต่พอที่นี่ก็มันวุ่นวาย เขาก็ไม่ทำให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยมาผิดกฎหมาย
ก็เลยกลับไปครับ
จริงๆแล้วเราก็อยากมาทำแบบถูกต้องใช่ไหม
อยากค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
จะได้อยู่แบบสบาย แล้วก็ เอ่อ เรารู้ว่ามันผิดกฎหมาย ใช่ไหมคะ ถ้าเราทำถูกต้อง เอ่อ มันจะเป็นยังไงอะ ที่ ที่นี่ก็แบบว่าเรามาคอยอยู่ คออะไร คอพึ่ง
ขอพึ่ง
แบบว่าคอทำงาน คอตังค์ คอหา เก็บตังค์ เก็บอะไรส่งให้ลูก ให้พ่อให้แม่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นที่บ้านเรา เออ งานก็ไม่ได้ทำ แล้วก็ต้องหนีไปนู่น